เปิด 10 โมงครึ่งค่ะ แต่วันนี้เรามาเร็วเลยได้เริ่มเล่นก่อน เย้ กับพี่เฟิร์สกำลังดูอยู่ค่ะ เล็งๆว่าจะไปเล่นที่ไหน วันนี้เรามาแต่เช้าเลยค่ะ คนไม่เยอะมาก พี่เฟิร์สดูแล้ว ข้างหน้าตัวอะไรอะลูก โมโหหิวแล้วค่ะ หนูฟอนเดินตามหมูค่ะ
หมูใช่ นี่เป็นพี่หมูไง
โอ้ยหมูมันทุกฟอนด้วย
นี่พี่สาวหมู หมูตัวเล็กกว่าหมูจอยตรงนี้
โอ้ย
กินเก่งด้วย
<laughs> ไหนทันไหม
หมูชีอยู่ค่ะ
<laughs>
มาดูกัน
เราจะพยายามเก็บสัตว์ฉี่นะคะ ทุกคลิป
น่าจับไว้
หนูฟอนให้
จับไว้ยกก้นขึ้นหน่อยค่ะยกก้นยกก้นขวดขึ้น
นมหมูค่ะ
ฟอน
เยอะมาก
ไปต่อไปต่อให้กินต่อค่ะ จับก้นทิ้งจับก้น
ให้พี่กดนะ
พี่เฟิร์สก็ดูดเลย ไม่ตรงนั้นไม่ได้ตรงนั้นลำบาก
ให้ตัวนี้บ้าง
ยกนมขวดนมขึ้นฟอน
ฟอนยกขวดอ๋อไม่อะไรออกมาไม่ได้ฟอนดูดให้เขาดูดดิใส่เข้าไปสิคะ ใส่เข้าไปแบบนี้นี่
โอ้หิวหิว มันหิวนะเนี่ย
มันหิวมาก
ฟอนจับไว้ค่ะ
โอเค
โอ้โหหิวมากเลยฟอน
ใช่มันหิวมากกว่าเดิมเลย
ยกนมขึ้นหน่อยสิร้อน
เฟิร์สจับก้นขวดนมขึ้นดิลูกมันเหมือนเทน้ำมาลูก
ให้ตัวนี้บ้าง
ฟอนเหมือนเทน้ำลูกเหมือนเทน้
อ่ะ ยกขวดนมขึ้นยกขวดนมขึ้น
ำยกแบบนี้
เก่งมากเลยค่ะ
น่ารัก
ไหนฟอนอยู่ใกล้ๆนะเดี๋ยวแม่ดู
มันดูเยอะจัง มันคนอื่นแล้ว
<laughs> ฮะ
ตัวไหนดีอ่ะตัวเล็กน่าจะโตได้นะถ้ามันกินอ่ะ
ยกก้นสิคะยกก้นขึ้นแบบนี้หนูจะได้กินด้วย
ไม่ได้อ่ะหนูไม่กินของเพื่อนเลยอ่ะ
มันแย่งกัน
อ๋อใช่เลย
โอ้มันแย่งกันสองตัวน่ะ ฟอนให้อีกตัวด้วยดิ ยกขึ้นยกขวดขึ้นด้วย โอ้ยหมดแล้ว ขวดละ40ค่ะ
ยังเหลืออีกอ่ะ
ได้เลย
ให้หมดแล้ว
ยังสุดท้ายตัวเล็ก ฉันอยากให้มันโตเร็วๆนะ
มายกก้อนก็โตเร็วๆ
ต่อไวๆนะคะ
หมดแล้ว ไอ้ไก่อะ ไก่ชอบนมนี่ ฮัลโหลคุณไก่
ไก่กินนมไม่ได้ทุกฟอน
เอาฟอนต์เลยครับ
ไม่คือตรงนั้นไม่มีฟอนตรงนั้นมีหมูเยอะ
มีหยุดให้ไก่เดินผ่าน โอ้ยน่ารักเนาะ อันนี้แม่มันจริงๆไหมคะเนี่ย
ไม่ใช่
<laughs>
ฉันตัวเล็กก็เลยไม่เหมือนแม่ไง
หรอ
นี่คือลูกมันน่ารักดีนะ
เด็กกรุงเทพไม่เคยเห็นไก่ค่ะ
ก็
ฮะ
ฉันเองฟอนฉันทำเสียงได้
ไหนฟอนต์ว่าไงทำยัง ไหนฟอนต์ทำดิ
เห็นไหม มาเต็มเลยเห็นไหม
ให้อาหาร เป็ดไก่ค่ะ อันนี้ค่าอาหารขวดละ40 บาท
มาให้ตรงนี้ดิ
โหมากันเยอะเลย
ถ้าอยาก ฟอนเทแบบพ่อสิไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวเราเตรียมจะเก็บไข่มันนะคะ แพ็คละ50โอ้โหมากันใหญ่เลยอะ เด็กๆมีความสุขมากเลยค่ะ เด็กกรุงเทพไม่เคยเห็นสัตว์ ตื่นตาตื่นใจ ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ ขวดละ40 บาท อาหารสัตว์ โอ้โหพอให้มันเนี่ยมันมาจากน้ำเลยค่ะ นี่มันมาจากน้ำมาหาพี่เฟิร์สเลยพี่เฟิร์สมันมาจากน้ำนะเนี่ย ขึ้นมากันหมดเลย โอ้โห
ฟอนต์มือแบมือจะลูกฟอนต์แบมือ
กินหมดเร็วมาก
ไม่เป็นไรใส่ไป
<laughs>
มันกินตลอด
ไม่เป็นไรฟอนต์ไม่เก็บ ยื่นมือให้เขา เขาอิ่มแล้วลูก
ไก่เมินลูกไก่เมิน
เอาฟอนต์มาตรงนี้มา
ไก่เมิน
เอาเก็บด้วยครับเก็บใส่กล่อง
จำกัด เรามาเก็บไข่นะคะ
ทีละกล่อง เดี๋ยวให้แม่ถ่ายรูปก่อน
กุ๊ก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 ไหนไข่อยู่ไหนอ่ะ
ถ่ายอยู่นี่
นี่ ในกล่องนะ
โอ
เก็บ้ดีๆนะถือดีๆนะ
ย
ระวังแตกนะครับ
ระวังไก่มันเห็นนะว่าฟอนมาเอาไก่ไข่มันไปเนี่ย
พ่อช่วยถืออ่ะ
รีบๆเก็บเร็วเดี๋ยวมันเห็น
เต็มแล้วเอาถือโชว์แม่แล้วแม่อย่าเพิ่งปิดถือโชว์แม่กันแล้ว
โอ้
เอาเฟิร์สถือโชว์แม่เร็ว
แอบเก็บไข่ <laughs> ระวังตกแตกนะลูก
ปิดปิดปิดเดี๋ยวพ่อถือให้ นี่เดี๋ยวพ่อถือให้ลูก
ไหนดูสิในนั้นมีไข่เยอะไหม
อ้าวนี่ให้แม่ดู
ได้ 12 ฟอง
ได้เท่าไหร่นะคะ
12 ฟอง
โอ
ถือสองอัน้ โอเคพ่อถือให้ดูไก่ไป อาหารไก่หมดแล้วแค่เดินดูพอลูก
โอ้นี่เนี่ยมันฟักขึ้นมาจริงๆพ่อดูดิ เฮ้ยหรือมันฟอนอย่าเข้าไปใกล้มัน
ให้อาหาร
เออมันฟักจริงพ่อ
ตอนนี้จบแล้ว
ใช่ไหม มันฟักจริงๆไหม
ฟอนจะจับหางมันมาจิกครับ
ฟอนเดี๋ยวมันมาจิกฟอนมันฟักจริงนะน่ะ
ฟอนอย่าวิ่งไปไหน
นี่จะเห็นว่าไก่นี่มันฟักจริงๆนะคะ ตัวไหนเนี่ยมันร้องเนี่ยตัวนี้
เนี่ย โอเคนั่นแหละ เห็นไหมให้มันติดบนมือฟันเลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวค่ะ เอาพี่เฟิร์สบ้างไม่กลัวไม่ต้องกลัว เอาใหม่ฟอนเทใส่มือแล้วจะได้
มันร้องมันบอกอยากกินด้วยพี่เฟิร์ส
กลัวไหมเจ็บไหมไม่เจ็บใช่ไหมครับ ใส่มือเลยใส่มือ ใส่มือ เก่งมากฟอน เอาแบมือแบฟอนแบมือเลยไม่ต้องกลัว
หนูมากันใหญ่เลยมาหาน้องฟอน
เอาเร็วฟอนแบมือแบมือ มันไม่เจ็บหรอกลูก ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีฟอนไม่ต้องหนี
เด็กๆให้อาหารไก่นะคะ ตอนนี้เริ่มเอาอาหารเทลงมือแล้วก็ให้มันค่อยๆจิก ที่มือ
อยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆ
ไก่มันยกก้นแล้วลูก อุ้ย อุ้ย ใช่เหรอพ่อ
ใช่ใช่
เฮ้ย
กำลังจะออกแล้ว
เหรอคะ
กำลังเบ่งแล้วท่าหน้าจำได้
อุ้ย ดวงดีเนาะมาเจอตอนไก่
ใช่
เดี๋ยว โอ้ออกจริงด้วยพ่ออุ้ยหนึ่งอุ้ยจริงๆด้วย
เย้
โอ้ย
ใครอยู่กล้าเลย
โอ้ฟอนอย่าไปยุ่งมันนะ อะ เดี๋ยวมันจิกเอาไหมพ่อ
หมดแล้วครับมันออกมาไม่ได้ออกต่อเนื่อง
เหรอ อุ้ยเก่งจังเลย อ้าว โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ พอคลอดลูกแล้ว ร้องใหญ่เลย
อ่ะ ฟอนมือฟอนต้องเอาใส่มือเอาแบมือแบมือแบมือ นั่งลง
พอคลอดลูกแล้วลงมาสบายเลย เจ็บไหมลูกตอนมันจิกอ่ะ
ไม่เจ็บมากแต่โอ๊ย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 เจ็บ
<laughs>
อ่ะ
เด็กให้อาหารแพะค่ะ พี่เฟิร์สก็บอกอาหารเม็ดก็ให้อาหารแพะได้นะ
ระวังโดน
น่าจะวางอาหารเม็ดในมือ
ในร่องมันกัดนิ้วนะ
เหรอคะ
ในรางวางในราง ฟอนใส่
มุกจับหัวเขาได้นะ
ฟอนอะ
พี่เขาใจดี
ฟอนสอง
อาหารแพะก็40 บาทนะคะ
จับ
จับอ่ะฟอนเอาพวกใบให้เขาเด็ก
แต่ได้ปริมาณที่เยอะอยู่เลย
เขาชอบกินใบอ่อนๆลูก
จับเบาๆอ่ะจับเบาๆได้
คุณพ่อสอนลูกใหญ่
อย่าเอามือเข้าไป เนี่ย
สถานที่ตรงนี้โอเคเลยค่ะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านมาก <laughs> รู้ตัวอีกทีก็ <laughs> ซื้ออาหารสัตว์ไป หลายบาทอยู่เหมือนกัน <laughs> อ่ะ ถือว่า มาเที่ยวใกล้บ้านค่ะ
ฟอนเอาฟอนตก
หนูฟอนชอบมากเลย วันนี้คุ้มมากๆ ไม่เคยเห็นไก่ ออกไข่เลยค่ะ โชคดีจริงๆ ถ่ายทันด้วย <laughs>
ลูบหัว ระวังนะอย่าแหย่ปากมันนะมันกัดนะลูบหัวได้
ฟอนชอบสัมผัสกับสัตว์ค่ะ คือเครื่องฟักไข่นะคะ ไหนพี่เฟิร์สดูตัวไหนอะ อ๋อเมื่อวานแล้วมันอยู่ในนี้ได้ตลอดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ก็คือให้เขาคือปรับอุณหภูมิให้แข็งแรงก่อนถึงออกให้ข้างนอกไปอยู่ข้างนอกได้อะ
อ๋อ หมายถึงเอาไข่เมื่อกี้เพิ่งเห็นไก่มันฟักไข่ออกมาค่ะ ออกไข่ออกมาแล้วเอาไข่ตรงนั้นมาใส่ตรงนี้เลยเหรอคะ
อืม
ใช่ค่ะเราเอาจากใน farm ค่ะมาฟัก
อ๋อ โอ้
น่ารัก
โอ้แม่ไม่เคยเห็นเลย มันมีเป็นเครื่องอย่างนี้ด้วยเนาะ
อยากลองจับ
เออ
ไข่เป็ดไข่ไก่ไข่ห่านฟักได้หมด
อย่าลองจับอ่ะ
จากที่เด็กๆเก็บไข่ <laughs> ได้ไข่กลับบ้านด้วยค่ะเนี่ย 2 แพ็ค สนุกมากเลยค่ะ วันนี้กลับบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบาย ผลงานพี่เฟิร์สกับน้องฟอนต์นะคะ ที่เก็บไข่ไก่วันนี้ มาจาก Moori Moori Playfarm ค่ะ